ห,หลังที่ทั้งการแขวงโบกแก้วของลาวและแขวงเซนหายของไทยได้อนุมัติให้มีการเปิดด่านชายแดนเต็มหูปแบบโดยการเดินทางผ่านขัาวมิตรภาพในทางเรนือเมื่อต้นเดือนตุลาที่ผ่านมาสภาพเศรษฐกิจในเมืองต่างๆตามชายแดนของทั้งสองแขวงที่เคยยุ่งยากย้อนการระบาดของเชื้อโควิด -19 ก็เริ่มกลับมาฟื้นตัวขึ้นอีกขั้งท่ามกลางความดีใจของผู้ประกอบการชาวไทยเลยลาวกํลาลังเปิดชายแดนก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะุมก็มัน เป็นแหวอาชีพแบบนี้ลมะมลเริ่มฟื้นตัวละ3ปีไม่ได้ออกไปนะค้าขายนี่ก็เริ่มเริ่มจะเปิดชาแดนแล้วจนดีใจใจชื้นมาหน่อยเศรษฐกิจก็ค่อยยังชั่วหร่อยพอเปิดชาแดนแล้วก็ไปไปหาสูก็ได้เคยอยู่ฝั่งลาวก็มาซื้อมาซื้อ ผักซื้ออะไรซื้อฝั่งเราตลอดอ่ะเมื่อก่อนกน็เหมือนกันเดีย๋ยวนี้ก็โอเคเริ่มเริ่มสั่งของสั่งผลไม้สั่งอาหารทะเลของทะเลไปช่งนี้ถ้าเปิดมันก็ดีอยู่กําลังเริ่มเปิดพวกผมก็สองปีกว่าแล้วไม่ได้วิ่งตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งจากโควิดเนี่ยก็เริ่มถ้าก็เปิดเป็นด่านสาขาย่อยอะไรพวกนี้เราก็โอเคกันอยู่ช่วงโควิดก็ตายหมดไม่ไหนไม่รอดคนขับรถตีรถผมยึดไปห,หลายคันแล้ว ใ่ตรงนี้ก็พอจะเฟื่องมาบ้างเผ๋ยพืพ้าพอมีนักท่องเที่ยวมีผู้ใช้สัญจรใช้การเข้าชมคูมชาร์ตซี่ใช้เกี่ยวกับการเดินทางใช้ต้นสาระเพิ่มขึ้นช่วงโควิดเนี่ย,ยต้นเขาวานเลตรงมีนี้นะครับเปิดด่านด้วยเปิดด่านตอนนี้เขาจะเปิดท่าเรือบ้านด้วยมาเปิดท่าเรือบ้านด้วยกระดาษสภาพร้าเปิดได้เดือนกว่าตอนเรียแหละมีคนสั่งขึ้นมาเยอะเราก็มีพลรับคนได้นก็มี เกี่ยวกับการเปิดด้านนี้เมค้าซาวล้วอยู่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำเขตดอนซาวเมืองต้นเพิงแขวงบัวแก้วก็ว่าว่านางรู้สึกดีใจย้อนเริ่มมีนักท่องเที่ยวข้ามไปซื้อเครื่องของเพิ่มขึ้นเรื่อยๆน้อดเพิ่นเพิ่ก็ดีขนาน้องงามนั้นในปีสองปีซี่เดือนเดือนนี้ดีขนล้วนมเปิดห้างก่เก้า ดังมนาการเปิดด้านแสดนนี้จะเห็ดให้ธุรกิจด้านการค้าขายและการท่องเที่ยวดีขึ้นแต่ส่วนใหญ่ภาคธุรกิจห้านอาหารท้องถิ่นโดยเฉพาะอยู่เมืองหวยายแขวงบวก้วก็ยังยุ่งยากคือเก่าแม่ค้าห้านอาหารอยู่เมืองหอยายกาววาแต่แตอนมีพยานามเนี่ยนี้กับม <t ips> ันก็มืองกาะวาเลยกันธุรกิจเนาะการ้าขายมันบุญ ปรปัดใดก็เป็เหตุนักท่องเที่ยวลาจากกับคนจีนที่ว่าส่วนใหญก็บป็เหตุชนม้งเป็นเหตุคนนอกมีไยไหนเกินนะมันก็ลุดลุงลุดลงบานนอกบานเขตนอกเขตหน้ามหาเป็นกรรมกรของเขาก่อการเกินกระมวลเดี๋ยวนี้เนี่ยคนจีนไปกับการเกินกระบอมวลยังกระบองมปัจจุบันถึงแมนวาทั้งการทั้งสองประเทศจะเปิดด่านชายแดนแล้วแต่ส่วนใหญ่ตามที่ผู้สื่อข่าววิทยุเอเซียเซรีได้ลงพื้นที่สอบถามไปตามเขตต่างๆทั้งไทยและลาวนั้น ผู้ประกอบการภักส่วนต่างๆก็เวา้าค่ายคือกันว่าคนลาวยังเดินทางท่องเที่ยวและสั่งเครื่องของจากฟังไทยหน่อยอยู่หากเทียบใซระยะกก่อนทางนี้ก็ย้อนคาเงินกีบยังตกต่ำเศรษฐกิจลาวยังบ่ทันฟื้นตัวเฮตุให้คนลาวจำนวนหลายต้องได้ระมัดระวังในการสั่งซื้อเครื่องของจากทางฟังไทยไปขายและเมื่อสั่งแล้วก็ย่านว่าจะขายบ่ได้เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจของลาวยังบ่ทันฟื้นตัวเถื่อ